สวัสดีครับผมบอลชูค่านะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเอารถนะครับ ไปจดแจ้งในเรื่องของการเปลี่ยนสีรถมานะครับ หลังจากที่เราไปเปลี่ยนสีมานะครับจากสีขาวเป็นสีเขียวนะครับ อ่าก็หลังจากที่ เราไปทำสีมานะครับภายในเจ็ดวันนะครับเราจะต้องรีบเอารถของเรานะครับ อ่าไปจดแจ้งในเรื่องของการเปลี่ยนสีนะครับถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ก็จะโดนใบสั่งขนส่งนะครับผม เพราะว่าวันนั้นเราทำสีรถเสร็จนะครับเรากลับบ้านซึ่งเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับ อ่าแล้วก็ปรากฏว่า ไปเจอด่านพอดีนะครับ ที่ตำรวจก็เห็นอ่ารถเรานะสีใหม่นะครับสีเขียวซึ่งไม่ใช่สีจากโรงงานนะครับก็เลยมีการเรียกตรวจนะครับ ก็สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมไปนะครับก็จะมีใบคู่มือการจดทะเบียนนะครับ มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็มีบิลใบเสร็จจากทางร้านทางร้านนะครับที่เราไปทำสีมานะครับ นี่นะครับก็เรามาที่ขนส่งนะครับก็จะมีการ หยิบบัตรคิวแล้วก็จุดคัดกรองแล้วก็เข้าไปที่ด้านในนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้บริการอยู่ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ขนส่งนะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสภาพรถให้นะครับ อพอเรามายื่นบัตรคิวเขาจะแนะนำให้มาตรวจสภาพรถที่ตรงนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังดำเนินการนะครับเช็คเลขตัวถังเช็ค ระบบต่างๆของรถนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรอคิวอยู่ที่ฝ่ายตรวจสภาพรถนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น จุดตรวจสภาพรถนะครับที่มีเจ้าหน้าที่คอยบริการ เสร็จแล้วเขาจะให้บัตรคิวเราเข้ามาในฝ่ายตรวจสภาพรถนะครับที่เป็นฝ่ายเอกสารด้านในนะครับตอนนี้ก็กำลังรอคิวอยู่ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการจดแจ้งในการเปลี่ยนสีตัวรถนะครับผม จากสีขาวเป็นสีเขียวนะครับ ก็มีค่าใช้จ่าย แค่อ่าค่าใช้จ่ายสิบอ่าห้าสิบห้าบาทนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณ รวมๆแล้วอ่าผมมาถึงนี่ประมาณแปดโมงครึ่งตอนนี้ก็ เก้าโมงแล้วใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับ ทีนี้รถเราก็มีการเปลี่ยนสีอย่างถูกต้องแล้วนะครับผม อ่า โอเคครับก็สำหรับคลิปการเปลี่ยนสีก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ